สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะคลิปนี้มา ดูบรรยากาศที่ลานองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะฮะ มี เอฟ ซี เดินทางมานะครับไหว้องค์ปู่นะฮะ มากัน นะห้าท่านเนาะนะครับผมนะตอนนี้ก็ นะมาเดินลอดนะองค์ปู่นะเพื่อ นะจะได้มีโชคลาภนั่นเองเนาะนะครับ นะก็เป็นบรรยากาศยามบ่ายนะฮะอากาศไม่ได้ร้อนมากนะพอดีพอดีนะฮะ แล้วก็มาจุดธูปขอพรนะครับผมนะที่น่าแปลกใจคือนะ เอฟ ซี กลุ่มนี้นะมีน้องๆเด็กๆวัยรุ่นนะครับ วัยรถแห่นะฮะมาด้วยนะครับผม นะขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้นะฮะอาจจะนะไม่ได้ต่อเนื่องเนาะนะฮะท้ายคลิปอาจจะเป็นคลิป นะการรำแก้บนนะฮะปิดท้ายนะครับผม ขอบพระคุณสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ
จากบ้านม่วงค่ะ
อำเภอบ้านม่วงนะฮะ
โอ้โห แสง แสงมันแรงมาก
ตอนนี้ลุงช่างก็กำลัง นะอยู่กับทีมงานวุ่นวายการช่างนะฮะในการเร่งแก้ไข ศาลาหอพระนะครับผม นะส่วนป้าก็ ไปพร้อมกับมินน้อยนะฮะแล้วก็แอดเปรี้ยวนะฮะ ไปที่สี่กอ นะเพื่อไปรับยาชิแล้วก็นำต้นหญ้าขัดมอนนะกลับมาด้วยนะฮะ ตอนนี้ถนนที่ นะตัดผ่านหน้าองค์ปู่นั้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ระยะทางจาก นะฮะสี่แยกกุดเรือคำนะฮะ ผ่านบ้านจำปาดงผ่านลานองค์ปู่ ห้วยน้ำเที่ยง สรศรีนาดอกไม้นะฮะระยะทางประมาณ นะสิบสองกิโลเมตรนะฮะสัญจรสะดวกมากเลยคุณผู้ชมนะโอ้ ต้องขอแสดงความชื่นชมนะไปยัง นะฮะทุกหน่วยงานนะครับที่ทำให้การพัฒนา เกิดการเจริญเติบโตเกิดความสวยงามในท้องที่นะครับผม ชมจากใจเลยนะฮะ เอฟ ซี ที่จะเดินทางมาที่ร้านหลวงปู่เนี่ยนะบอกได้เลยครับสะดวกนะฮะตอนนี้นะครับ จากที่เมื่อปีก่อนๆเราจะเห็นว่าเป็นหลุมเป็นบ่อเนาะนะครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศ นะครับ <coughs> ของการรำแก้บนนะ เอฟ ซี เนาะนะฮะ ที่ทางนะเจ้าภาพเดินทางมานะครับ ด้วยตัวเองนะฮะ ในท้ายคลิปนี้อีกครั้งหนึ่งนะฮะ
เสียน ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดง จำปา นี ประทับดง จำปา นี โอ้ยนอชายเพราะเข้าแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐานพัดภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองชิมพี่สักคนเนานอนยังใบสีตังย่อมาเชิญปูปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวังมาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอยลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพ่อปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นานองค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมายยี่สิบสามเวลาบอกขึ้นหกทุ่มเช้าเมืองหุ่มตุ้มกัน น้องพี่สิบแปดมิย่อนี่หกหานั่นพ่อโส โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลยจิตเคยมีแค้นเครื่องขุ่นให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไปการให้ใดๆในโลกอย่าพ้นทุกข์โศกต้องให้อภัยทานชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดง ขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยนอชายฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามสามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ่อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอนทุกอยากหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเลื่องเลื่อยเอาอาเอื้อยให้ทำบุญสั่งก่อสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลีจากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้ายเออ
โอเคครับ
ค่ะเช่นกันค่ะ
วันนี้พิเศษมากเลยเนาะ
วันนี้พิเศษมา เอฟ ซี ร่วมรำด้วยแล้วเจองูด้วย
บริวารปู่มาทัก
เออ เดี๋ยวพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ อยู่ในไหนอยู่ในนู้นน่ะ